ครับผมอันนี้วันนี้ผมก็มาเข้าป่านะครับ อันนี้เป็นป่าใบกระเทียมนะครับผมเป็นป่าใบกระเทียมกำลังขึ้นแล้วครับ นี่เป็นใบกระเทียมนะครับผม ห่อหมาเป็นใบกระเทียมป่านะครับ เขียวๆนี่คือเป็นใบกระเทียมป่าหมดเลยครับผมทางซ้ายทางฟ้าคือว่าเป็นใบกระเทียมหมดเลยเราดึงง่ายๆครับผมดึงไปนี่ครับดึงเข้าไป ดึงเป็นการแบบนี้ครับผม คือนี่เป็นกระเทียมทางเป้พี่น้องเออ เนี่ยใบอ่อนๆนี่สุดยอดเลยครับใบอ่อนๆเป้ พัดน้ำมันห้อยหรือว่าเอามาทำขนมขนม หม้อหม้ออะไร ปะหม้อครับผม ขนมปะหม้อ คือว่า สุดยอดใบกำลังงามๆนะครับผม ตอนแรกว่าที่โลสักอาทิตย์หน้านี่เดี๋ยวก็ไม่ทันกลัวมันที่โอโดนะ เพราะมันโตเร็ว งาม ทางป่าเขียวอลัม ไปหมดพี่น้องเฮ้อ เก็บก่อน เยอะเลย เนียนหมด มีประโยชน์มากครับผมกระเทียมป่า นอน เก็บโตเก็บโต คอมลินนะโซเฟีย นี่ก็พาลูกมาด้วยอันต้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮานกโซสวัสดีครับผ
สวัสดีครับผม
ม มาเก็บ
มาเก็บ
กระเทียมป่า
กระเทียมป่า
กระเทียมป่าพี่น้องเออ
กระเทียมเลย
มาพัดน้ำมันห้อย
มาพัดน้ำมันห้อย
สุดยอด วันนี้เราเข้าป่าพาลูกมาเที่ยวเข้าป่ามาเก็บใบกระเทียมพี่น้องเออ นี่ทางป่าเลยพี่น้องเลยนั่นเลย เลย เต็มหมดเลยเขียวๆคือกระเทียมพี่น้องที่เราเก็บโตครับรอชมพี่น้องเออ ได้เยอะเลยครับผม เก็บได้เยอะเลยครับผม นี่เดี๋ยวผมจะไปทำเมนูเดี๋ยวรอชมนะครับผมเมนูผัดน้ำมันหอย ร้อยพันนี้เลยครับผมผัดน้ำมันหอยนี่คือว่า สุดยอดตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับผมว่า ใบกระเทียมผัดน้ำมันหอยได้ไหม อ๋อคอมเนาะ อันนี้เริ่มจะโอโดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับผมเริ่มจะโอโดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทำเมนูผัดน้ำมันหอยนะครับผมเดี๋ยวรอชมนะครับผมชมคลิปต่อนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับรอคลิปต่อเดี๋ยวผมไปทำน้ำมันหอยแล้วกินได้เลยวะร้อยพันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวก็นี่ก็เป็นปลานะให้เลยคือว่า นะครับผม รอชมต่อครับเดี๋ยวไปผัดน้ำมันหอยครับผม ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยล้างน้ำแล้วนะครับผมล้างน้ำสะอาดเลยนะครับผมล้างสี่ห้าน้ำเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะอาดฝุ่นขี้ฝุ่นหรือว่าอะไรต่างๆนานานะผมจะมาทำเมนูผัดน้ำมันหอยแล้วก็เอามาทำเป็นดองผักดองคือกระเทียมดองกับ กับหัวกะหล่ำปีนี่ ไอ้นี่ผมได้ยำ ขยำน้ำออกมาแล้วหัวกะหล่ำปี เดี๋ยวก็มายำใบนะครับผม แต่ก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาผัดน้ำมันหอยก่อน แล้วมาทำผักดอง แล้วหรอยครับ พันนี้เลยนะ คือกระเทียมป่าสวีเดนครับพี่น้อง แล้วมีประโยชน์นะ รับชมครับผม ใส่น้ำมันนะครับผม น้ำมันร้อนแล้วใส่ใบกระเทียมป่าไปเลยนะครับผม ผัดตามคนตามใจชอบ รสชาติปรุงกันได้นะครับผม แล้วอร่อย ปรุงเลย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลสักนิด ผงชูรสหรือว่าแป้งหวานสักนิด อยากหรอยก็ใส่ตาม ไม่อยากหรอยอย่าใส่ตาม แล้วก็ผัดเลยพี่น้อง น่า อร่อยมาก ใบกระเทียมป่าผัดน้ำมันหอย แล้วก็มาทำเป็นผักดองนะครับผม แล้วสุดยอดพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ผัดไม่ถึง 3 นาทีครับผม เรามากินโชว์แล้วก็มาทำผักดองต่อครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ผัดน้ำมันหอย หอมมาก มัน แล้วสุดยอด มีประโยชน์มากครับ กินเหมือนกับผักกวางตุ้งอ่ะ รสชาติจะหอมจากใบกระเทียม ทำผักดองต่อครับ อร่อยจริงครับ อร่อยจริงๆ เลย เป็นก้านแบบนี้ นี่ก้านแบบนี้ โอ้ยยอ นี่ก้านหยิบเลยครับ นี่ก้านแบบนี้นะ ก้านขาวๆ นี่คือลำต้นติดมันด้วยครับ สุดยอด คนไทยมาอยู่สวีเดนจะชอบมาก ใบกระเทียมป่า มาผัดน้ำมันหอย หรือมาทำขนมได้ทั้งเพ หาย เมนูมีประโยชน์ สุดยอด หอม ได้เลย ก็อย่างเร่ง ทีนี้เรามาทำผักดองต่อครับ คั้นน้ำผักดอง รับชม ดองก็ทำง่ายๆ ครับผม ผักดองเราก็ใส่เกลือลงไป ใส่ไม่ต้องมากนะครับผม ผักดองใส่ไม่ต้องมาก เดี๋ยวมันเค็ม แล้วเราก็ขยำ ขยำนะครับผม ขยำให้ใบมันแบบฉ่ำ ซึ่งเดี๋ยวเรามาผสมกับหัวกะหล่ำนะครับผม เราได้ยำเอาไว้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่กับใบกระเทียมป่า เรียกว่าสุดยอดพี่น้อง นี่ก็น้ำมันเริ่มออกแล้วนะครับผม น้ำเป็นคั้นผักดองนะ เรียกว่าสุดยอด บอกให้เมนูนี้คือว่าหรอย หรอยเหมือนกันครับผม เดี๋ยวเรายำมันเสร็จถึงเรามาทำกินกันต่อครับ นะครับ ตอนนี้เรายำมาน้ำเขียวๆ ออกแล้วครับผม น้ำเขียวๆ นะครับผม ตอนนี้ยำหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาผสมกับไอ้นี้นะครับผม มาผสมกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำ คั้นน้ำออกหมด ถึงแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ข้าว เป็นข้าวสวยนะครับผม ข้าวสวย แบบนี้นะครับ ผักดองของครัวหนุ่มใต้ เป็นเด็กพังงาพี่น้อง เออ แต่ว่าสุดยอดนะ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาใส่ข้าวสวยนะครับผม เพื่อมันไม่ได้เปรี้ยวนะครับผม ข้าวสวย แล้วก็ใส่เกลือนะครับผม ใส่เกลือ ใส่เกลือ ชิมกันได้นะครับผม ถึงแล้วก็ใส่ผงชูรสสักนิดนึงเพื่อความหรอย หรือว่าใครที่ใส่น้ำตาลสักนิดนึงก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม เพื่อได้ความหวานนะครับผม ของผมก็ใส่น้ำตาลด้วยสักนิดนึงนะครับผม มันไม่ได้เค็มแรง แต่พอได้รสชาติกลมๆ แล้วก็ขยำไป ถึงเดี๋ยวเราใส่น้ำดองเข้าไปนะครับผม เป็นผักดองนะครับผม ง่ายๆ นะครับผม ผักดองของเราคือว่าสุดยอดพี่น้อง เออ ยำให้เข้ากันนะ ให้น้ำเลยเข้า ให้พวกข้าวสวยได้เข้าไปนะ มันมีความเปรี้ยวนะ เรียกว่าสุดยอด นี่ก็โอเคเสร็จแล้วนะครับผม ขอยำต่อเสร็จเดี๋ยวจะมาเรกันนะครับ ทีนี้ผมก็ใส่ในปุกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาใส่น้ำนะครับผม ใส่ในปุก แบบนี้เลย ทีนี้เราก็ใส่น้ำครับผมนะ ก็ใส่น้ำเสร็จแล้วใครที่ชิมก็ได้นะครับ ชิมก็ได้นะว่ามันหรอยไม่หรอยนะครับ ว่ารสชาติอะไรมันจืดหรือเค็มนะ ก็ยังจืดอยู่นะครับ ใส่เกลือนิด เพราะว่าผมได้ใส่เกลือยำไปนะครับผม ยำไปแล้ว แล้วก็เราต้องใส่ตะอิดไปกล่าว เพื่อได้ความรสชาติได้เค็มขึ้นมา แล้วก็มีความเปรี้ยวนะพี่น้องนะ คนสักนิดนึงนะครับผม คนๆ ประมาณสัก 2-3 วันนะครับผม ก็กินได้เลยนะครับผม เรียบร้อยครับผม เป็นผักดองนะ นะครับผม กระเทียม ใบกระเทียมป่าดองนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ รอสัก 2-3 วันพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นไอ้ที่ผัดน้ำมันหอยนะครับผม กำลังยังกินไม่หมดทีนะครับผม หวานมาก เวลาเราผัดน้ำมันหอย ความกลิ่นของใบกระเทียมจะไม่ออกมามาก เป๊ะ กินเหมือนกับใบกวางตุ้ง เอามาผัดน้ำมันหอย รสชาติออกเหมือนผักกวางตุ้ง มีความกรอบของแกโคนมัน หรือว่าผักบุ้ง อร่อยมาก ผมชอบมาก มีคนไทยๆ ให้ผมกิน ซึ่งเนี่ยผมติดใจ ไปหาไปเก็บมา เมื่อก่อนผมไม่กินเลย ผมกลัว กลัวมากนะ โอเค วันนี้ก็พามาชมป่ากระเทียม แล้วก็มาทำเมนูให้แลว่า ใบกระเทียมกินได้ไหม หรือว่าเป็นพรือนะ หรือว่าคนที่เพิ่งมาอยู่สวีเดนก็ดูได้นะครับผม เรื่องจริงก็กินได้ ก็คนนิยมกินกันมา อร่อยมาเป็นนี้เลย เมนูที่สุดยอด อย่าลืมนะครับผม ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นแรงใจกับครัวหนุ่มใต้เป็นเด็กชาวพังงา แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ครัวหนุ่มใต้ประเทศสวีเดนช่อง YouTube นะ แล้วก็ในเพจก็ฝากติดตามกันด้วย ถ้ามารับชมแล้วก็ฝากติดตามด้วย เป็นกำลังใจให้กับครัวหนุ่มใต้ ได้หาอะไรมาดีๆ ให้คนไทยได้แลกัน ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทย หรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม คนที่ทำให้เห็นให้ดู มันเป็นการได้ดูแล้ว แม้ว่าเราไม่ได้มา เราก็ได้เห็นอย่างดี วันนี้ก็กราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับผม